อ่าโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาสอนแนะนำการใช้งานตัว ฟรี free shop นะครับก็ ในตัว ทรี ดี เอส เวอร์ชันใหม่ที่มี free shop นะครับก็สามารถที่จะต่อ Wi-Fi แล้วก็โหลด เกมได้นะครับอ่าเดี๋ยว ขั้นตอนแรกเดี๋ยวสาธิตการลบลบเกมก่อนนะครับอ่า มาที่ System Setting นะครับ System Setting ตัวนี้นะครับแล้วก็กด A เข้าไปนะครับ อ่าเสร็จแล้วนะครับให้มาที่ Data Management นะครับแล้วก็เลือกเป็น Nintendo ทรี ดี เอส ตัวนี้ครับ ทรี ดี เอส อ่าเพื่อ อ่าจัดการกับพวกเกมต่างๆนะมาที่ซอฟต์แวร์นะครับซอฟต์แวร์ นะครับ เสร็จแล้วก็รอให้ อ่าระบบเนี่ยมันโหลด หน้าต่างของซอฟต์แวร์ที่มีทั้งหมด ในเครื่อง โชว์ขึ้นมาก่อนนะครับ อ่านี่เป็นอยู่ในขั้นตอนการลบ ลบเกมหรือว่าลบ ไฟล์แอปพลิเคชันออกจากเครื่องก่อนนะครับ อ่าพอมันโหลดมันก็จะขึ้นมาว่ามี กี่หน้านะครับ อันนี้ก็มาแถวที่ยี่สิบสอง ยี่สิบสามหน้าอันนี้ซึ่ง เกมบนเครื่องนี่เนี่ยมันค่อนข้างเยอะอ่าพอเสร็จแล้วมันก็ก็จะโชว์มาเป็น แอปพลิเคชันหรือว่าซอฟต์แวร์ที่ที่มีบนเครื่องนะครับ ก็ เราก็เลื่อนหานะครับ จะมีลูกศรซ้ายซ้ายขวาตรงนี้ ใช้ปากกาก็ได้นะครับ สะดวกดีนะครับ เราก็เลื่อนหาเกมที่เราต้องการที่จะลบนะครับอย่างเช่นผมต้องการลบ เป็นโปเกมอน Red นะครับผมก็ แตะที่โปเกมอนโปเกมอน Red นะครับ เสร็จแล้วก็กดปุ่ม delete นะครับ อ่าระบบจะถามว่า delete this software and save data ไหมนะครับ ก็ถ้าต้องการ delete ก็กดปุ่ม delete ถ้าต้องการ cancel ก็กดปุ่ม cancel นะครับในที่นี้ผมจะไม่ได้ ลบให้ดูนะครับ ก็จะเป็นการสาธิตเฉยๆว่า เราจะเข้ามาลบซอฟต์แวร์หรือว่าเกมยังไงนะครับ อ่านี่ก็กด cancel ไปก่อนนะครับ อ่าอันนี้เป็น วิธีการลบนะวิธีการลบตัวเกมหรือว่าซอฟต์แวร์ นะครับอันนี้ เราจะสาธิตการใช้งานตัว แอป Free Shop นะครับที่มีมาบน Luma เวอร์ชันล่าสุดนะครับ ซึ่งเวอร์ชันนี้สามารถเล่น ออนไลน์ได้นะครับ จะเป็นลักษณะเป็นสีเขียวนะเดี๋ยวเปิดแอปให้ดูก่อนนะครับ แต่ว่าต้องเชื่อม Wi-Fi ก่อนทุกครั้งนะครับ ที่จะจะโหลดเกม โอเคนะครับ ตัวแอปเนี่ยมันจะเป็น เดี๋ยวขยายให้ดูนะครับ อ่าเนี่ยมันจะเป็นสีเขียวแบบนี้นะครับนี่เป็นตัว H H Shop นะครับ H Service อ่าสองพันยี่สิบ นะครับ แล้วก็อ่าสามารถใช้งานได้ แต่ว่าเบื้องต้นเราต้องไป เชื่อม Wi-Fi ก่อนนะครับ เชื่อม Wi-Fi ก่อน ก็กลับไปที่ Setting เหมือนเดิมนะครับที่ Setting อ่าตั้งค่าของตัวเครื่องเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็มาที่ Internet Setting นะครับ อ่าเสร็จแล้วกดปุ่ม Connection Setting นะครับ Connection Setting อ่านี้เนี่ย จะเป็น Wi-Fi ของเจ้าของเดิมนะครับ ผมก็จะกดเป็น New Connection นะครับ แล้วก็ เป็น Manual Setup นะครับ แล้วเราจะ คลิกที่ Search Access Point หรือว่า Search ตัว Wi-Fi router ของของบ้านเรานะครับ เอาโอเคนะครับก็ ตัดภาพมาหลังจากที่เราเชื่อม อินเทอร์เน็ตได้แล้วนะครับ ก็ จะใช้เป็นเราเตอร์ Wi-Fi บ้าน หรือว่าจะเป็น Hotspot Hotspot ของ Hotspot ของมือถือก็ได้นะครับ เสร็จเราจะเห็นสัญลักษณ์เป็น อินเทอร์เน็ตด้านด้านซ้ายบนของจอจอบนนะครับ ทีนี้เราจะมาที่ตัว hShop นะครับ เมนูสีเขียวนี้เพื่อเข้าไป ดาวน์โหลดเกมนะครับดาวน์โหลดเกม อ่าเขาก็ถามว่าอัปเดตเฟิร์มแวร์ไหมนะครับ ก็จะยัง ยังไม่อัปเดตแล้วกันนะครับ กด cancel ไปก่อนนะครับ อ่านะครับ ทีนี้ก็ จะเจอกับ อ่า select category นะครับ ก็คือเป็นอ่าเขาจะถามว่าเราจะโหลดอะไรก็จะมีเป็นพวกเกมนะครับ เป็นเกม เป็นอัปเดต ดี แอล ซี นะ Virtual Console หรือว่า DSiWare วิดีโออะไรพวกนี้นะครับ ส่วนใหญ่ แต่ส่วนวิดีโอนี้ผมจะสอนแค่ อ่าแนะนำแค่การเข้าไปดาวน์โหลดเกมเฉยๆนะครับ ก็กดเข้าไปที่ อ่ากดกด A นะเพื่อเข้าสู่เมนูเกมนะครับ ให้มันอยู่ที่เมนูเกมมันแรกแล้วก็กด A เสร็จแล้วอ่าพอเราเข้ามาหน้าถัดมาเนี่ยนะครับ มันจะถาม โซนที่เราต้องการโหลดนะครับ เราก็จะโหลดเป็น อ่าโซนที่เราต้องการนะครับ อันนี้ผมเลือกเป็น North America แล้วกันนะครับ น่าจะเป็นภาษาอังกฤษนะ อ่าเสร็จแล้วก็รอให้ โปรแกรมเนี่ยมัน โหลดเกมมาก่อนนะครับอ่าทีนี้ พอมันขึ้นมาเป็นรายชื่อเกมให้เราดูรายละเอียดนะครับว่าแต่ละเกมเนี่ยเขาก็จะมีรายละเอียดด้านด้านบนจะเป็นชื่อชื่อเกมนะครับด้านด้านล่างจะเป็นรายละเอียดเกมนะครับอย่างเช่น อ่าเกมเนี้ย Galaxy Force นะครับ ทรี ดี Galaxy Force สองเนี่ยนะครับก็ ชื่อก็จะอยู่ข้างบนนะครับตรงนี้เป็นโซน North America แล้วก็เป็น Category อะไรลำดับของมันนะครับ Title ไอ ดี แล้วก็ hShop ไอ ดี ตัวนี้ก็จะบอก อ่าพื้นที่ที่ใช้ในการติดตั้งนะครับก็จะเป็น หนึ่งร้อยสิบห้า เมก นะครับ หนึ่งเก้าสองหนึ่ง บล็อกอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ สามารถกดดาวน์โหลดได้เลยนะครับอันนี้ที่นี้ผมจะทดสอบเป็นเกมที่ ขนาดเล็กก่อนแล้วกันนะครับ ก็ทดสอบเป็นเกม Out Outrun นะครับ Outrun แล้วก็กด A นะครับ loading นะครับ ก็รอ สักครู่หนึ่งนะครับ เสร็จแล้วเราก็กด กด A to install this content นะครับ ก็กด A อีกครั้งหนึ่งนะครับ อ่าเสร็จแล้วก็รอให้ ตัว Setup เนี่ยมันดาวน์โหลดมาติดตั้งนะครับ นี่ก็จะ บอกเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วก็ ระยะเวลาในการติดตั้งเสร็จนะครับก็ประมาณ สามสิบถึงยี่สิบ วินะครับ ขึ้นอยู่กับว่าเราโหลดเกมที่มี หน่วยความจำเยอะหรือน้อยนะครับ อย่างเช่นตัวนี้มันแค่แปดเมกนะครับ มันก็จะใช้เวลาไม่นาน อันนี้ผมใช้เน็ตโทรศัพท์ด้วยนะครับ ก็จะช้านิดนึงนะครับ ขึ้นอยู่น่าจะขึ้นอยู่กับเซิร์ฟเวอร์เหมือนกับที่เราโหลด เกม บน พี เอส Vita นะผมว่าไอตัว พี เค จี เจ นะครับ น่าจะมีผลด้วย อย่างเช่นคนโหลดพร้อมกันเยอะอะไรเงี้ยนะครับ อ่าเสร็จแล้วก็ รอนะครับ อันนี้ก็ถือว่า เสร็จสิ้นแล้วนะครับในการ โหลดเกมนะครับ หรือ เพื่อนๆอยาก search เกมนะครับ ก็สามารถกดที่แว่นขยายตัวนี้แล้วก็นะครับอ่าเอาใหม่นะ กดที่แว่นขยายด้านล่างตรงนี้นะครับปุ๊บแล้วก็กดที่ normal search นะครับ ก็จะ อ่าสามารถเลือกได้ว่า จะให้ อ่ารวมพวกเกม ดี แอล ซี อัปเดตอะไรพวกนี้ด้วยไหมนะครับ แล้วก็กด อ่าแล้วก็พิมพ์ชื่อเข้าไปนะครับ อ่าเช่นผมพิมพ์มาริโอแล้วกันนะ แล้วกด enter ไปโอเคนะครับ แล้วกด submit ไปนะครับ อ่ามันก็จะขึ้นมาเป็นรายชื่อเกมที่ อ่าตาม keyword ที่เรา search เมื่อกี้เมื่อกี้เราใช้ keyword คำว่า Mario นะมันจะขึ้นเป็น นะครับมีมาตั้งแต่ ด็อกเตอร์ Mario นะครับ Mario Luigi อ่านะครับแล้วก็จะเป็นอะไรนะ อะไรก็ช่างนะครับที่เป็นที่มีคำว่า Mario เนี่ยนี่ มันก็จะโชว์ขึ้นมาให้เราเห็นทั้งหมดนะครับอ่านี้เป็นการ search นะคร่าวๆนะครับอ่าอันนี้ก็เป็นการใช้งานในส่วนของตัว ตัว hShop นะครับ เบื้องเบื้องต้นนะครับก็ เนี่ยพอพอเราโหลดเสร็จแล้วปุ๊บเรากลับมาที่หน้าจอนะครับมันก็มันก็จะขึ้นเป็นรูปกล่องของขวัญเป็นเกมที่ เราเราโหลดมาใหม่นะครับแล้วก็กด unwrap นะครับเพื่อ เปิดเกมนะครับก็จะเป็นเกม Outrun เมื่อกี้ที่ ที่ผมโหลดมาเมื่อกี้นะครับอ่า โอเคนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ อ่า อันนี้ก็ออกจากโปรแกรมนี้ก็โค้สง่ายๆนะครับเหมือนเหมือนเราปิดเกมทั่วไป นะครับ โอเคนะครับก็ รายละเอียดเบื้องต้นมีเท่านี้แล้วกันนะครับในการใช้งานตัว hShop นะครับ เมื่อกี้ก็จะมีเป็นการข้ามขั้นตอนการ เชื่อม Wi-Fi ไปนิดหนึ่งครับเพราะว่าเนื่องเนื่องจากมีปัญหาหนึ่งก็เลยต้องใช้เวลาในการแก้ไขนิดหนึ่งส่วนใครที่สงสัย การใช้งานอื่นๆก็สามารถ ทักมาถามที่แฟนเพจได้นะครับก็ยินดีตอบให้ความช่วยเหลือในได้ ด้วยความรวดเร็วที่สุดนะครับถ้าถ้าว่างนะครับก็ถ้าตอบช้าหน่อยก็ขออภัยแล้วกัน นะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แล้วกันครับสวัสดีครับ